มีพี่น้องสอบถามมาว่า วัวควายถ้าไม่กลับสัด มดลูกปากมดลูกเปิดไหม ตอบได้เลยครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีคนมาเล่าให้พี่น้องฟังว่า วัวควายไม่กลับสัด ปากมดลูกจะไม่เปิด ไม่จริงนะครับ บอกได้เลยว่าไม่จริง วัวควาย จะกลับสัดหรือไม่กลับสัด ปากมดลูกเปิดอยู่เสมอครับสามารถสอดปืนเข้าไปได้ ยกเว้น ยกเว้น วัวควายที่ยังสาวๆอยู่ ยังไม่มีประสบการณ์การคลอดลูกก็ โพรงมดลูกก็ยังแคบยังเล็ก ยังไม่สามารถจะสอดปืนได้ นะครับสิ่งยืนยันทำไมผมกล้ายืนยันทำไมผมกล้าปฏิเสธว่า อ่าไม่จริงคือเปิดปากมดลูกเปิดตลอด เนื่องจากผมสอนผสมเทียมประจำ นะครับผมสอนผสมเทียมก็ใช้วัวที่ ไม่ได้กลับสัดนะครับมาสอนก็สามารถสอดปืนเข้าได้ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่า วัวควายไม่กลับสัดปากมดลูกไม่เปิด แสดงว่า คนคนนั้น รู้ไม่จริงแล้วก็ไม่เก่งจริงครับ